คนเกิดวันศุกร์ดูทรงแล้วนะครับ มีเกณฑ์จะได้ซื้อชุดใหม่แน่นะฮะ เดือนมิถุนายนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่าชอบเยอะนะ เตือนก่อน มา เรามาดูกันนะครับว่า สี่ ใบของดวงเดือนนี้จะเจอกับอะไรบ้าง เริ่มกันที่ใบแรกนะครับ ใบแรก สองถ้วยอ่ามิงโก้นะครับ มีความสุขกันนะครับ ใครที่โสดจะเจอคู่นะครับ ใครที่คุยคุยกันอยู่จะสมหวังส่งเรื่องของความรักเรียกว่าดวงดีเลยนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ดีมากๆนะครับ ใครที่รักกันอยู่ก็รักกันมากขึ้นนะครับ หวานเอยเตยหอมนะครับ ช่วงนี้นะครับมีโอกาสใหม่ๆโผล่เข้ามาค่อนข้างเยอะครับ อาจจะเป็นโอกาสที่มาจากผู้คนก็ได้ ทำให้คุณอาจจะเลือกไม่ถูกว่าจะเอาไง บางทีการปรึกษาคนรัก การปรึกษาเพื่อนๆ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ใบที่สามนะครับ นั่นก็คือ Hermit นะครับ เป็นไพ่ที่ควรจะตกผลึกของตัวเองค่อนข้างมาก ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อยากให้ทบทวนก่อนว่าจริงๆ คุณกำลังจะไปไหนคุณต้องการอะไรนะครับมันอาจจะทำให้คุณรู้ว่าจริงๆ คุณกำลังหาอะไรอยู่ก็ได้ จบด้วยใบสุดท้ายนะครับแปดดาบนะครับ บ่งชี้ถึงความกังวลครับ ความกลัวหรือความไม่กล้า ทั้งๆที่มันมีโอกาสใหม่ๆโผล่เข้ามาแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อมเดี๋ยวทำเดี๋ยวค่อยจัดการก็ได้ แต่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณมีคนที่คุณรักนะครับ แล้วเขาก็มีคนที่รักคุณพร้อมจะ support คุณอยู่แล้ว ขอให้คุณกล้ากล้าออกจาก comfort zone เถอะแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปครับ อย่างที่บอกนะฮะชาววันศุกร์เนี่ยนอกเหนือจากดวงในเรื่องของโอกาสนะครับ มันก็มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะมาเปลี่ยนแปลงคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ใช้ความสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ แล้วมันจะพาคุณพลิกชีวิตได้เลยนะครับ